สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อ่านแล้วอ่านเล่าพอดแคสต์ที่จะหยิบเอาเรื่องราวจากหนังสืออันหลากหลายมาให้กับคุณ EP นี้ก็จะเป็นตอนสุดท้ายแล้วนะครับของหนังสือทักษะความสุขของคุณเอ๋นิ้วกลม ที่จะมาชวนพวกเราสำรวจความสุขในหลายๆแง่มุม แล้วก็มีคำแนะนำดีๆมากมายหลายข้อเลยครับที่จะช่วยให้เราเนี่ยมีความสุขได้ง่ายขึ้นครับ บทแรกที่ผมเลือกมาในวันนี้นะครับก็คือ บางคนเกิดมาแล้วโชคดีนะครับ คุณผู้ฟัง ลองให้คะแนนความสำเร็จในชีวิตของคุณผู้ฟังดูนะครับว่าเต็ม10เนี่ยให้คะแนนเท่าไหร่ แล้วก็คะแนนที่ได้เนี่ยครับมันเป็นผลมาจากฝีมือของคุณผู้ฟังเองเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์กันครับ หลังจากให้คะแนนไว้ในใจนะครับ ลองมาฟังกันต่อดูนะครับ จากการสำรวจครับพบว่า ความสำเร็จส่วนใหญ่เลยเนี่ย ของคนส่วนใหญ่นะครับเขาคิดว่า 60% นะครับมาจากฝีมือของตัวเขาเองฮะ ในบทนี้ครับเนื้อหาส่วนใหญ่มาจากหนังสือที่ชื่อว่า The Art of the Good Life ของ Rolf Dobelli ฮะเขาพูดถึงปัจจัยหลายๆอย่างเลยที่ส่งผลต่อความสำเร็จของเรานะครับก็ไม่ว่าจะเป็น ประเทศที่เกิดนะครับคนที่เกิดอเมริกากับคนที่เกิดในประเทศที่ด้อยพัฒนาเนี่ยก็จะมี ปัจจัยที่ส่งผลต่อความสำเร็จเนี่ยต่างกันนะครับหรือว่าการพูดภาษาอังกฤษได้ตั้งแต่แรกเนี่ยก็เป็นปัจจัยอย่างหนึ่งที่ทำให้ มีแต้มต่อนะครับในเรื่องของความสำเร็จแล้วก็หรือแม้แต่เป็นเรื่องของการที่เกิดมาว่าบ้านเนี่ยมีฐานะดีนะครับก็ส่งผล หรือครอบครัวที่พ่อแม่เนี่ย มีเวลาให้เยอะนะครับมีหนังสือดีๆเต็มบ้านเลยหรือแม้แต่เรื่องของการที่ได้เข้าโรงเรียนดีๆนะครับ ก็ต้องบอกว่าสิ่งเหล่านี้ครับ พ่อแม่เนี่ยเป็นผู้หยิบยื่นให้ เราเนี่ยไม่ได้เป็นคนเลือกและเราก็ไม่ได้มีสิทธิ์เลือก และนี่แหละครับคือสิ่งที่ประกอบขึ้นมาเป็นตัวเราในวันนี้ครับแล้วก็ส่งผลต่อความสำเร็จของเรานะครับ นอกจากนี้นะครับลองนึกดูครับว่า ขนาดฝาแฝดเนี่ย เกิดมาพร้อมกันหน้าตาเหมือนกัน แต่ก็ยังมีจุดเด่นแล้วก็มีนิสัยเนี่ยไม่เหมือนกันเลย ยีนของเราเนี่ยแหละครับก็ส่งผลเช่นกันนะครับยกตัวอย่างเช่นในวงการกีฬาเนี่ยมีบางคนที่ มียีนวิ่งเร็ว ถึงแม้เขาเนี่ยจะซ้อมน้อยกว่าแต่กลับวิ่งได้เร็วกว่านะฮะทีนี้ ย้อนกลับมาที่คำถามข้างต้นครับว่า ความสำเร็จในชีวิตของคุณผู้ฟังเนี่ย มีผลมาจากฝีมือของเราเองเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ คำตอบของคุณรอฟเนี่ยครับเขาตอบว่า คือ 0% ครับนั่นก็คือเขาเนี่ยต้องการจะบอกว่า จริงๆแล้วเราเนี่ย ไม่ได้เป็นเจ้าของความสำเร็จแต่เพียงผู้เดียวนะครับ ความสำเร็จในชีวิตของเราเนี่ยที่เกิดขึ้นมาเนี่ยครับ คือ 0% เนี่ยอาจจะดูสุดโต่งไปหน่อยนะครับเขาเนี่ยต้องการจะเจตนาสื่อว่าให้เราเนี่ยลดอัตราลงแล้วก็ไม่หยิ่งผยองนะครับเพราะว่า สิ่งใดๆก็ตามที่เราทำแล้วสำเร็จเนี่ยมันล้วนแล้วแต่มีปัจจัยประกอบทั้งนั้นเลยที่เราเนี่ยไม่ได้เป็นคน ทำขึ้นมาเอง 100% นะครับอย่างที่ยกตัวอย่างไปแล้วเมื่อกี้นี้ว่ายีนของเราเนี่ยก็มาจากพ่อแม่นะครับ พื้นเพความรู้นะครับการศึกษาโอกาสต่างๆฐานะ connection อะไรพวกนี้ครับ ไม่ได้มาจากตัวเราเอง 100% นะครับ คุณลาฟเนี่ยครับเขาก็มี ข้อแนะนำมาฝากกันอยู่2ข้อครับที่น่าสนใจก็คือข้อ1ครับ ให้เราเนี่ย stay humble ก็คือให้ถ่อมตัวเข้าไว้นะฮะ ยิ่งสำเร็จมากยิ่งต้องขอบคุณคนอื่นๆที่ช่วยสนับสนุนเรา เขาบอกว่าให้เราเนี่ยคิดว่าเราเนี่ยไม่ได้เก่ง เราเนี่ยแค่โชคดีเท่านั้นนะครับก็คือเหมือนแบบ อย่าไปหยิ่งผยองมากนะฮะ ใครที่มีนิสัยชอบขอบคุณคนอื่นเนี่ยมักจะเป็นคนที่มีความสุขครับ ข้อ2เมื่อเกิดมาโชคดีแล้วจงแบ่งปันโชค แบ่งปันโอกาสนะครับให้คนที่โชคไม่ดีนะครับ เขาบอกว่าถ้าคนที่โชคดีกว่า จะใช้โชคดีของตนเนี่ยช่วยเหลือคนอื่นให้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับการทำแบบนี้ ย่อมเพิ่มความสุขภายในใจของเราเนี่ยมากกว่าความหมกมุ่นในความสำเร็จของตัวเอง เมื่อเรามองในมุมที่ว่าถ้าเกิดว่าเราโชคดีกว่าคนอื่นเนี่ยครับเรา ก็จะมีมุมมองต่อคนอื่นที่เปลี่ยนไปครับ เราเนี่ยจะไม่ไปรีบตัดสินใจคนอื่นว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ไม่พยายามเลยไม่ขยันเลย แล้วเราจะใจกว้างมากขึ้น สังคม ก็จะน่าอยู่มากขึ้น การใช้โชคให้ถูกทาง เราจะมีความสุข และเพื่อนร่วมสังคมของเราก็จะมีความสุขด้วยครับ บทถัดมาครับชื่อว่า ชีวิต เต็มไปด้วยสิ่งที่ควรจะขอบคุณนะครับในบทนี้เนี่ยพูดถึง เดวิด สไตลัสนะครับเขาเป็นนักบวชแคทอลิกนะครับที่พูดถึงเรื่องของความสุขเอาไว้ใน TED Talk นะครับ ก็ ว่า คุณเดวิดนะครับเขาบอกว่า เรียกว่าคุณพ่อเดวิดแล้วกันนะครับเพราะว่าเขาเป็นนักบวชนะฮะคุณพ่อเดวิดเนี่ย เขาบอกว่าให้เราเนี่ยพยายามที่จะมีความรู้สึก grateful ตลอดเวลานะครับ grateful ก็คือแบบขอบคุณสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นรอบๆตัวของเราเนี่ยบ่อยๆนะครับ คุณพ่อเดวิดเนี่ยยังบอกอีกว่าแม้บางคนเนี่ยจะร่ำรวยแต่ก็ไม่ค่อยจะมีความสุขครับนั่นก็เพราะว่าเขาเนี่ย ถึงแม้ว่าจะรวยเนี่ยก็ยังไม่ได้ครอบครองทุกอย่างในโลกนะครับเขานี่ก็ยังจะอยากครอบครองสิ่งที่เขานี่ยังไม่มีเนี่ยอยู่เรื่อยๆเลยนะฮะก็เลยไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ ขณะที่ตรงกันข้ามกันกับคนอีกจำนวนหนึ่งถึงแม้ว่าคนเหล่านั้นจะดูโชคร้ายไม่ค่อยมีเงินทองนะครับ แต่พวกเขา กลับมีความสุขมากกว่าพวกเราด้วยซ้ำ คุณพ่อเดวิดยังได้บอกอีกว่าความสุขเนี่ยเกิดจากความรู้สึกขอบคุณ ขอบคุณในชีวิตของตนเองแล้วก็สิ่งต่างๆที่ตัวเองมีนะครับ ไม่ใช่ว่าเราเนี่ย มีความสุข แล้วเราค่อยขอบคุณ ตรงกันข้ามครับ เราเนี่ยรู้จักขอบคุณชีวิตต่างหาก เราจึงมีความสุขนะครับ การมองให้เห็นของขวัญในแต่ละวัน อย่างต่อเนื่องแล้วก็ตลอดเวลา <coughs> คุณพ่อเดวิดเรียกสิ่งนี้ว่า Grateful Living นะครับ ก็คือการรู้สึกขอบคุณ ที่เราเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ แล้วเราเนี่ยยังสามารถที่จะลุกเดินนั่งได้อย่างสะดวกนะครับไม่ได้เจ็บป่วยจนแบบเดินไปไหนมาไหนไม่ได้นะฮะ ถึงแม้ในวันที่มืดมนมากๆเนี่ย เจออุปสรรคสิ้นหวัง ก็ให้เราเนี่ยมองว่าชีวิต ไม่เคยให้โอกาสเราครั้งเดียว ชีวิต ให้โอกาสครั้งถัดไปกับเราเนี่ยเสมอ ถ้าเราผ่านช่วงเวลานี้ไปได้ ก็จะมีโอกาสถัดไปเนี่ยรออยู่นะฮะ การพลาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปเนี่ยอาจจะเป็นการที่ทำให้เราเนี่ยได้มีโอกาสไปพบกับ สิ่งอีกสิ่งหนึ่งก็เป็นได้ครับ อย่างเช่นการที่วันหนึ่งเนี่ยคุณอยากจะไปกิน ร้านอาหารที่เป็นร้านโปรดของคุณเนี่ยมากเลยแต่วันนั้นร้านเกิดปิดครับ สิ่งนี้ถ้ามองในอีกมุมนึงมันอาจจะเป็นการเปิดโอกาสให้เราเนี่ยได้ไปเจอร้านใหม่ๆที่อร่อยมากๆที่เราเนี่ยไม่เคยคิดจะลองเลยก็เป็นได้นะครับ คุณพ่อเดวิดยังได้แนะนำขั้นตอนง่ายๆนะครับ ที่จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกขอบคุณสิ่งต่างๆได้ครับก็คือ stop look go นะครับแปลเป็นไทยก็คือหยุด มอง แล้วไปแล้วค่อยไปต่อนะครับ ลองถามตัวเองดูครับว่าวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยเราเนี่ยได้หยุด บ่อยแค่ไหนนะครับ หรือว่าเราเนี่ยเป็นคนที่มัวแต่ยุ่งทั้งวันเลย ยุ่งจนไม่เคยมองอะไรไม่เคยหยุดมองดูอะไรรอบๆตัวเราเลย ถ้ามีโอกาส ลองหยุดนิ่งสักพักนะครับ มองไปรอบๆตัวครับแล้วเราเนี่ย ก็จะเริ่มสัมผัสได้ว่า มีสิ่งที่เราเนี่ยน่าจะขอบคุณอยู่มากมายรอบๆตัวเลยการหยุด ทำให้เราเนี่ย ใส่ใจสิ่งรอบตัวมากยิ่งขึ้น แล้วก็การหยุด เพื่อสัมผัส สิ่งดีๆรอบตัวมันคือจุดเริ่มต้นของการที่จะหยุดไขว่คว้า การรู้สึกดีกับสิ่งที่มีแล้วก็เริ่มแบ่งปัน แทนที่จะหวงแหน หยุด มอง แล้วก็ขอบคุณ ยิ่งขอบคุณบ่อยเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งมองเห็นสิ่งดีๆมากขึ้นเท่านั้นครับ บทสุดท้ายครับชื่อว่าแล้วความสุข คือ นะฮะอันนี้เนี่ยก็จะเป็น บทสรุปสุดท้ายของหนังสือเล่มนี้นะครับผู้เขียนครับเขาได้สรุปเนื้อหาของทั้งเล่มนะครับก็คือ ความสุข คืออะไรผู้เขียนบอกว่ามันคือ หัวใจที่มั่นคงไม่สั่นไหวนะครับ หัวใจที่มั่นคงเนี่ยประกอบไปด้วย 1. การที่ชีวิตของเราเนี่ยผ่านประสบการณ์นะครับที่ ผ่านทุกข์ผ่านสุขมามากพอสมควรเห็นอะไรมามาก แล้วก็คิดได้ครับว่า เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะค ครับ ในวันที่แย่ที่สุด ชีวิตก็จะมีสิ่งดีๆเนี่ย หลงเหลือให้เราอยู่เสมอ 2ครับ การมีสติ การมีสติก็คือการหยุด การรู้สึกตัว สติเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งเลยต่อชีวิตที่เป็นสุข มันเหมือนกับเป็นปุ่มพอสนะครับ ที่ดึงเรากลับมาอยู่ในปัจจุบันนะฮะ สติ เกิดได้จากการฝึกครับ 3ครับก็คือเรื่องของความรักนะครับ ความรักที่มี3แบบนะครับ อย่างแรกนะครับก็คือรักตัวเองนะฮะ ให้เราเนี่ยชื่นชมตัวเองบ้าง ไม่ตำหนิตัวเองเนี่ยมากจนเกินไปนะครับ ความรักตัวเองก็คือการใจดีกับตัวเองนะครับ ลดแรงกดดันแล้วก็ให้รางวัลให้อภัยกับตัวเองบ้าง อันที่2ครับก็คือการรักคนอื่น การที่เราเนี่ยรักโดยอย่าไปโยนความคาดหวังใส่คนที่เรารัก แล้วก็ปรารถนาให้เขาเนี่ยเป็นทุกข์น้อยลง ความรักสุดท้ายความรักแบบที่3ก็คือรักสังคมครับ เราจะมีความสุข เมื่อเราเนี่ยมอบความรัก แล้วก็ความห่วงใย ต่อผู้อื่นอย่างจริงใจนะครับ ผู้เขียนเนี่ยเขาบอกว่าเขาเชื่อว่าเราเนี่ยจะไม่สามารถมีความสุขได้เลยในสังคมที่เต็มไปด้วยคนที่เป็นทุกข์ การมีชีวิตอยู่ของเราเนี่ย จึงควรจะช่วยแก้ปัญหา ให้กับคนรอบๆตัวของเราเนี่ยไม่มากก็น้อย และนี่ อาจจะเป็นเหตุผลที่เราเกิดมาก็ได้ นี่อาจจะเป็น ความหมาย ของการมีชีวิตอยู่ของเราก็เป็นได้ มีชีวิตอยู่เพื่อให้คนอื่นมีความสุขมากขึ้น มีชีวิตอยู่เพื่อให้คนอื่นทุกข์น้อยลง ขอให้ทุกคนมีหัวใจที่มั่นคง และมีหัวใจที่มีความกรุณาอยู่เสมอ ขอให้ทุกคนมีความสุขครับ ก็จบแล้วนะครับ จบบริบูรณ์4ตอนนะครับ ของหนังสือทักษะความสุขของคุณเอ๋นิ้วกลมนะครับ ก็ คุณผู้ฟังฟัง จบทั้ง4ตอนแล้วเนี่ยได้ไอเดียอะไรดีๆบ้างไหมครับ ตัวผมเองนะครับ เชื่อว่า คุณผู้ฟังน่าจะได้ข้อคิดหรือว่าได้ข้อแนะนำดีๆนะครับ แล้วก็น่าจะเอาไปปรับใช้กับชีวิตได้บ้างนะครับ ไม่มากก็น้อย เหมือนอย่างกับตัวผมเองนะครับ ต้องบอกเลยว่า เล่มนี้เป็นเล่มโปรดเลยนะครับ นี่ขนาดซื้อปกอ่อนมาแล้วเนี่ยครับ ไปหาซื้อเล่มปกแข็งมาเก็บเอาไว้เลยทีเดียวนะครับ เพราะว่า คิดว่าในอนาคตน่าจะได้เอากลับมาอ่านอีกหลายรอบเลยนะครับ ได้อะไรเยอะเลยนะครับ เล่มนี้ แนะนำเลยครับ highly recommend เลยสำหรับทุกๆคนครับ สุดท้ายก่อนจะจบ EP นี้นะครับ ก็ ขอให้ทุกคน มีความสุขในการอ่านหนังสือที่ชอบครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้า สำหรับ EP นี้ สวัสดีครับ